ถ้าผมพูดว่านี่คือขาลงของสื่อแนวซูเปอร์ฮีโร่เนี่ย ก็คงจะไม่ได้ผิดอะไรมากมายนัก โดยทั้งเวลาที่สื่อแนวซูเปอร์ฮีโร่ครองตลาด และปริมาณที่แม่งออกมารายปีในช่วงเวลาก่อนหน้านี้เลยทำให้สื่อแนวนี้เนี่ยแม่งเริ่มที่จะจืดจางลงทุกวันทุกวัน การจะเป็นแค่หนังซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยในยุคนี้มันคงไปยากขึ้นเยอะ แต่รู้อะไรไหมครับ Superman 2025 คือเครื่องย้ำเตือนใจให้กับผม ว่าแค่เรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่ยังสามารถยอดเยี่ยมได้ และนี่คือรีวิวแบบไม่มี spoil ของผมครับ ผมนะครับเป็นคนที่ชอบซูเปอร์แมนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะมี bias บ้างนะครับ แต่ด้วยมุมมองที่ชอบอยู่แล้วเนี่ย ก็ทำให้ผมตั้งความหวังกับมันไม่สูงเหมือนกันนะครับ และก็แน่นอนเลยครับ เปิดไว้ขนาดนั้นแล้วเนี่ย เรื่องนี้มันนำสิ่งที่ผมตั้งความหวังไปไกลเลย ผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้อย่างน้อยก็ส่วนใหญ่เนี่ย น่าจะดู trailer ซูเปอร์แมนแล้ว คือทุกอย่างใน trailer มันโคตรดีเลยสำหรับผม แต่ใครมีความคิดแบบผมบ้างครับ ว่ามันมีตัวละครเยอะเกินไปสำหรับหนังเรื่องแรก คือมันเป็นหนังเปิดจักรวาลอย่างเป็นทางการนะครับ กับตัวละครเบอร์นี้ ถ้าเขาจะต้องมาแบ่ง screen time กับตัวละครเหล่านี้เนี่ย มันยากนะครับที่จะแบ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยิ่ง setting timeline ของเรื่องนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นหลังจากมียอดมนุษย์มาแล้วอย่างน้อย 300 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นจักรวาล DC ในครั้งนี้เนี่ยมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับยอดมนุษย์มายาวนานอยู่แล้ว แม้กระทั่งตัวซูเปอร์แมนเองเนี่ย นี่ก็ไม่ใช่การผจญภัยครั้งแรก ๆของเขา แม้กระทั่งประชาชนบางคนแม่งยังไม่กลัวเลยเวลาเกิดเรื่องร้ายๆขึ้น มันมีวิธีการเล่าเรื่องที่แตกต่างจากหนังฮีโร่ที่พวกเราดูกันมาพอสมควร คือสามารถพูดได้เลยว่ามันดูคล้ายกับการ์ตูนมากกว่าดูหนัง มันมีหลายอย่างเกิดขึ้นเต็มไปหมด จนก็แอบกลัวว่าถ้าแบ่งเวลาได้ไม่ดีเนี่ยมันจะแย่เอาหรือเปล่า และถึงแม้ว่าทำได้ดีเนี่ย ผมก็คงไม่ happy อยู่ดี เพราะผมมาดูเรื่องนี้เนี่ย เพราะมันคือหนังซูเปอร์แมน ผมไม่ได้ไปติดตามประวัติศาสตร์หรือว่ามันดู Justice Gang แต่อย่างใด ซึ่งหลังดูจบแล้วเนี่ย ผมพอใจกับสิ่งที่ออกมานะครับ พวกเขาไม่ได้ยัดเยียดข้อมูลอะไรที่พวกเราไม่จำเป็นจะต้องรู้ในตอนนี้เลย แค่โฟกัสอยู่กับเรื่องราวที่พวกเราดูก็พอแล้ว ตัวละครที่โดดเด่นในเรื่องนี้เนี่ย ก็เป็นตัวละครที่สมควรจะโดดเด่น ในบทบาทของตัวเองและตัวละครของตัวเอง ตัวละครรองเนี่ยก็มีซีนที่โชว์พลังโชว์ความสามารถ แต่ก็ยอมรับด้วยครับว่าตัวละครที่มันเยอะเนี่ยทำให้ซูเปอร์แมนดูน้อยลงไปนิดนึง แต่ก็ไม่ได้น้อยถึงขนาดสังเกตได้ขนาดนั้น แม้กระทั่งคริปโตเองเนี่ยก็จัดสรรเวลาที่เขาจะโผล่มาได้ค่อนข้างดี ไม่ได้มีเวลาน้อยขนาดที่จะทำให้พวกเราไม่แคร์แต่ก็ไม่ได้มีมากขนาดที่จะทำให้เรารำคาญ ผมไม่ได้เกลียดสัตว์นะครับ แต่ผมเคยดูหนังที่เอาสัตว์มาโปรโมทและเอากูไปนั่งทรมานในโรงมาแล้ว แต่สำหรับคริปโต โอเคครับ ผมชอบคริปโต อยากเห็นอีกในอนาคตแน่นอนครับ แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่คริปโตเนี่ยถูกตัดซีนต่อสู้เขาออกไป1ซีน คือถ้ามันแย่ขนาดนั้นจริงๆเนี่ย มันก็คงควรที่จะโดนตัดออกไปอยู่แล้วนะครับ แต่ด้วยการที่มันถูกตัดไปอย่างกระทันหันเนี่ย มันรู้สึกได้ขณะดูเลยครับ ว่ามันมีบางอย่างหายไปแน่นอน แต่มันน่าจะไม่ใช่ซีนที่สำคัญต่อเรื่องราวเท่าไหร่ ถ้าเขากล้าตัดมันหลังจาก post production อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนต่อไปเนี่ยผมอยากจะพูดถึงจักรวาล DC ในมือของแซ็กสไนเดอร์กันสักหน่อย มีคนมากมายนะครับชอบเฮนรี่คาวิลตัวผมเองเนี่ยก็ชอบเฮนรี่คาวิลในฐานะซูเปอร์แมนแต่ผมไม่ชอบซูเปอร์แมนในจักรวาลแซ็กสไนเดอร์ไม่ใช่ว่าเกลียดนะครับไอ้สู้มันเนี่ยก็มันอยู่แต่ผมรู้สึกว่าซูเปอร์แมนในจักรวาลนั้นเนี่ยเขาเหมือนเครื่องมือมากกว่าที่จะเป็นตัวละครนะครับและซูเปอร์แมนที่หม่นเนี่ยผมว่าก็ไม่ใช่แนวของผมเท่าไหร่ ตัวละครมันจะเจิดจรัสในบทบาทของตัวเองได้เนี่ยมันจะต้องมีธีมและความพิเศษของตัวเองมาสนับสนุนสิ่งที่มันเป็น เปรียบเทียบแบบแสงจะส่องสว่างที่สุดในความมืด และเงามันจะชัดเจนที่สุดในแสงสว่างพอไฟแม่งสลัวสลัวกันหมดเนี่ยไอเช่มันเท่ครับแต่ไม่ว่าคุณจะเป็นแสงหรือคุณจะเป็นเงาแม่งก็มองไม่ชัดเหมือนกันหมดมันควรจะเป็นแบบว่าถ้าคุณชอบแบบหม่นๆเนี่ยเรามีแบทแมนถ้าคุณชอบติดดินไปกันเอง เรามี The Flash อันนี้ผมพูดในธีมตัวละครที่ผมพอรู้นะครับและถ้าคุณอยากดูชายผู้เป็นฮีโร่อย่างแท้จริงเนี่ย คุณดูซูเปอร์แมนและซูเปอร์แมน 2025 นี่เลยครับ 100% คือซูเปอร์แมนในภาคนี้เนี่ยมีความใกล้เคียงกับ My Adventure with Superman แบบมากๆเลยคือใครที่ดูมาแล้วเนี่ยน่าจะมีความรู้สึกแบบใกล้เคียงกับผมแบบเห็นแล้วแบบคุ้นๆว่ะ แต่เรื่องนั้นเนี่ยก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันเอาเฮียซีซั่น2ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวทำให้อีกคลิปทีหลังแล้วกันนะครับคือตลอดทั้งเรื่องเนี่ยผมยิ้มแบบยิ้มตลอดเวลาผมยิ้มกับทุกอย่างกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนจอกับนิสัยของคลาร์กเคนต์กับฉากแอคชั่นกับการเลือกปฏิบัติตัวของซูเปอร์แมน คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าเดวิดโคเรนสเวตคือซูเปอร์แมนจริงๆครับ ซูเปอร์แมนในครั้งนี้เนี่ยเขาคือชายคนหนึ่งไม่ต่างกับพวกเรา เสียงเขาลอยมาเลยใช่ไหมล่ะไม่ได้หล่อนะครับแต่นั่นคือจุดขายของเขาจริงๆนี่คือซูเปอร์แมนที่คุณสามารถจินตนาการภาพได้ว่าเขาจะเป็นเพื่อนที่ดีกับคุณได้เขาจะพยายามทำตัวเป็นเท่แต่สุดท้ายก็ act ได้ไม่นานนักเพราะนั่นไม่ใช่นิสัยที่แท้จริงของเขานี่คือซูเปอร์แมนที่ผมสามารถจินตนาการได้ว่าเขาจะเสียใจเวลาเขาได้อ่านอะไรแย่ๆเกี่ยวกับเขาในโลกอินเทอร์เน็ตชี้หน้าด่าตามถนนกล่าวหาเสียหายๆแต่ไม่ว่าเขาจะโดนเกลียดขนาดไหนเนี่ยเขาก็จะใช้พลังของเขาในการช่วยเหลือทุกชีวิตและทุกชีวิตที่ผมหมายถึงเนี่ยคือทุกชีวิตจริงๆนะครับบางคนยังเปรียบเทียบอยู่ว่าซูเปอร์แมนในเรื่องนี้เนี่ยไม่เก่งเท่าซูเปอร์แมนเฮนรี่คาวิลแบบหมดสภาพใน trailer อย่างน้อยก็2ครั้งแล้วอย่างเงี้ยแต่ผมว่าการต่อล้อต่อเถียงเรื่องแบบนั้นเนี่ย มันปัญญาอ่อนนะครับ ทำไมเราจะต้องแคร์ด้วยว่าตัวละครหนึ่งตัวในจักรวาลนี้กับตัวละครอีกหนึ่งตัวในจักรวาลนู้นเนี่ยใครเป็นคนแข็งแกร่งกว่ากันถ้าสุดท้ายแล้วตัวละครเหล่านั้นเนี่ยคือ2ตัวละครจากต่าง setting ต่างเรื่องราวไม่ว่าตัวละครไหนจะมีพลังมากกว่ากันแต่สุดท้ายมันก็วัดกันที่ว่าพลังของพวกเขาเนี่ยมาส่งเสริมกับเรื่องราวของตัวเองมากแค่ไหน ส่วนผมเนี่ยยืนอยู่ในจุดที่ชอบเห็นตัวละครที่แข็งแกร่งจริงครับ แต่ผมก็เชื่อว่ามันจะสูญเสียความรู้สึกเปราะบางของตัวละครเหล่านั้น และทำให้พวกเราแคร์ตัวละครเหล่านั้นน้อยลงไปในตัว และซูเปอร์แมนของแซ็กสไนเดอร์เนี่ยเขาถูกปฏิบัติเหมือนเครื่องมือในการเล่าเรื่อง มากกว่าตัวละครที่
เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน
ใน Invincible เนี่ยไม่ว่าคุณจะคิดยังไงนะครับ ผมชอบการที่มาร์คโดนกระทืบรายสัปดาห์มากกว่า ที่จะเป็นวิลทรัมที่แข็งแกร่งที่สุดโดยอัตโนมัติมาเพิ่มความสูงเพดานความสามารถของตัวละคร และก็เพิ่มความเสี่ยงให้กับสถานการณ์ต่างๆ ในเรื่องราวเหล่านั้น และในเรื่องนี้เองก็ไม่ต่างกัน ลบความรุนแรงทั้งหมดที่คุณนึกออก เขาจะเป็นซูเปอร์แมนที่คุณจะได้เห็นด้านที่เปราะบาง ด้านที่อ่อนแอ ด้านที่ไร้เดียงสา แต่ถึงแม้ว่าผมจะพูดอย่างนั้นเนี่ยซูเปอร์แมนก็ยังเป็นซูเปอร์แมนครับ เขาอ่อนแอกว่าซูเปอร์แมนเวอร์ชันก่อนไม่ได้แปลว่าเขาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในเวอร์ชันนี้ เขายังหยุดยั้งภัยร้ายระดับโลก สู้กับไคจูขนาดยักษ์ และก็สิ่งที่เกิดขึ้นในหนังที่ผมจะไม่พูดตรงนี้ และทุกอย่างที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นอีกครั้งที่ทำให้มั่นใจว่าเจมส์กันเนี่ยเขาเข้าใจจริงๆครับ ว่า comic book movie เนี่ยก็ทำกันยังไง คือโดยเฉพาะเรื่องนี้เนี่ย ป๋าแกไม่ยั้งหมัดเลย เหมือนแกเห็นเป้าหมายแล้ว และแกก็พุ่งสุดตัวไปจุดที่แกต้องการ คงอธิบายได้เป็นคำพูดแค่ว่า เขาคือคนดีที่พยายามจะทำดี มันฟังดูเหมือนน่าเบื่อนะครับ แต่มันไม่ เจมส์กันตีความตัวละครนี้ออกมาได้ดีมากจนผมสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าตัวละครนี้เนี่ยแหละครับ คือซูเปอร์แมน ไม่ใช่แค่องค์ประกอบใหญ่ๆที่ทำให้ตัวละครเนี่ยมันดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาได้ องค์ประกอบเล็กๆเองก็สามารถส่งเสริมทัศนคติและความคิดของตัวละครได้ไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นวิธีการพูด การปฏิบัติตัวของเขาในฐานะคลาร์กเคนต์การปฏิบัติตัวของเขาในฐานะซูเปอร์แมน ความใส่ใจของเขาต่อคนรอบข้าง แม้กระทั่งคนแปลกหน้าก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับเขา จนกล้าพูดได้เต็มปากจริง ๆ ครับว่าเนี่ยคือซูเปอร์แมน และหนังเรื่องนี้เนี่ยคือหนังซูเปอร์ฮีโร่ ถ้าคุณถามผมว่าอะไรคือหนังซูเปอร์ฮีโร่เนี่ย ผมจะชี้มาที่เรื่องนี้ แล้วบอกว่านั่นน่ะ หนังซูเปอร์ฮีโร่เล่าเรื่องเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่โฟกัสอยู่กับการเป็นซูเปอร์ฮีโร่โดยไม่ได้มีการพูดถึงค่านิยมทางสังคมประเด็นทางการเมือง ใครดีกว่าใคร ใครเก่งกว่าใคร เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการได้ช่วยเหลือผู้คน การเป็นแสงความหวังในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ผมไม่ได้บอกว่าหนังซูเปอร์ฮีโร่แบบอื่นเนี่ย มันไม่ดีนะครับ แม้กระทั่งสื่อแนวซูเปอร์ฮีโร่เนี่ย มันก็มีหลายแบบหลายทิศทาง และนั่นก็เป็นเรื่องดีที่พวกเราเนี่ยสามารถมีอะไรหลาย ๆ อย่างให้เลือกดู แต่ถ้าถามว่าแก่นแท้ของสื่อแนวซูเปอร์ฮีโร่มันเป็นยังไงเนี่ย นี่แหละครับ แก่นแท้ของสื่อแนวซูเปอร์ฮีโร่ และในส่วนของ cinematography ไม่ว่าจะการจัดฉาก แสง visual effect มีรอยนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้สังเกตได้ขนาดนั้น และทุกองค์ประกอบเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชี้ไปในทางเดียวกันว่าเนี่ยคือหนังซูเปอร์ฮีโร่ ระหว่างที่คุณดูเนี่ย คุณจะรู้สึกได้ถึงอารมณ์ ความรู้สึกของประชาชนในฉากไม่ว่าจะความหวาดกลัวรอซูเปอร์แมนไปช่วยอย่างมีความหวัง ก็อย่างที่บอกเลยครับ ทุกอย่างเนี่ยสนับสนุนธีมและอารมณ์ของเรื่อง และพุ่งไปในทางเดียวกัน ส่วนคนที่เป็นห่วงเรื่องชุดนะครับผมพูดตามตรงเลย ผมลืมไปเลยครับว่าชุดแม่งดูตลก คือมันเหมือนมี visual หลายอย่างที่ค่อนข้างที่จะเป็นดึงดูดสายตาเรามากกว่าดูแค่ชุด แล้วพอไปดูในหนังเนี่ยชุดมันก็เหมาะกับตัวละครนี้ดีอยู่แล้วด้วยนะครับ และคนหนึ่งที่ไม่ชมไม่ได้เลยนะครับ แน่นอนครับ Lex Luthor คือนิโคลัสฮอลต์เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาไปทำอีท่าไหนมานะครับ เขาถึงแสดงเป็น hater มืออาชีพได้แบบสมบูรณ์แบบขนาดนี้ คือถ้ามีใครเป็น hater ของผมระดับนี้เนี่ย ผมไม่โกรธนะครับ ผมดีใจด้วย แค่คิดว่ามันมีคนคนหนึ่งที่คิดแต่เรื่องคนที่ตัวเองเกลียด โดยที่ไม่สนใจอย่างอื่นเลยเนี่ยมันเหมือนเป็นเกียรตินะครับ และที่อวยมาขนาดนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มีอะไรให้บ่นนะครับผมว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะเกินไปหน่อยทำให้ตัวละครที่เป็นตัวละครรองรองลงมาเนี่ยมีบทไม่ค่อยพอเท่าไหร่ อย่างพ่อแม่ตระกูลเคนเนี่ย ผมชอบการตีความพวกเขาในครั้งนี้มากเหมือนกันนะครับทำให้เข้าใจเลยว่าทำไมซูเปอร์แมนของพวกเราเนี่ยมีนิสัยแบบนี้ แต่ก็ด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเหลือเกินเนี่ยทำให้ผมไม่สามารถใช้เวลาอินกับพวกเขาที่มากกว่านี้เท่าไหร่ ไอ้ประเภทความบังเอิญบังเอิญหรือว่าสิ่งไม่ make sense ก็มีเหมือนกัน แต่ผมว่ามันไม่ได้ขัด mood ของผมเท่าไหร่นัก แค่ ตลกนิดหน่อย สุดท้ายแล้วนะครับ มันอาจจะไม่ได้พลิกโฉมหรือเปลี่ยนแปลงเรื่องราวอะไรใหม่ๆ แต่มันเป็นการตีความหมายที่สามารถทบทวนให้พวกเราได้เข้าใจอย่างสมบูรณ์แบบ ว่าทำไมเราถึงรักหนังซูเปอร์ฮีโร่ มันไม่จำเป็นจะต้องมีเรื่องราวที่ลึกลับซับซ้อน แค่ตื่นเต้นกับฉากแอคชั่นมันๆ กับภาพตระการตาของหนังที่ผมเชื่อว่าจะไปเป็นมาตรฐานใหม่กับสื่อแนวซูเปอร์ฮีโร่ในยุคถัดไป Superman 2025 10 เต็ม 10 ไอ้เฮียกูจะให้10ว่ะอย่า นี่คลิปกู อย่านะ ปกติเนี่ยคลิปรีวิวผมคงไม่ค่อยมีพูดกันท้ายคลิปเท่าไหร่นะครับ แต่หนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีกระแสแอนตี้กันเยอะระดับหนึ่ง ผมเลยอยากจะพูดถึงกันสักหน่อยว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับแซ็กสไนเดอร์ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับเจมส์กัน ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับ MCU หรือว่าฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ฝ่ายไหนที่คุณนึกออกก็ตามเนี่ยนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องดีนะครับ ที่หนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จ คนบางกลุ่มมองว่าถ้าอีกอย่างมันประสบความสำเร็จเนี่ย มันเป็นการโจมตีสิ่งที่เขาชอบ ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมมองว่าไม่ว่าใครจะประสบความสำเร็จเนี่ย ท้ายที่สุดแล้ว คนที่ได้ผลประโยชน์ไปเต็มๆเนี่ย ก็คือแฟนคลับซูเปอร์ฮีโร่อย่างพวกเราทุกคนเนี่ยแหละครับ ถึงแม้ผมจะพูดว่าผมไม่ค่อยชอบทิศทางของแซ็กสไนเดอร์ ก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอะไรดีเลย ฉากหลายๆ ฉากเนี่ยผมก็ชอบซีนแอคชั่นเองเนี่ยผมก็ยังยกให้ Man of Steel ดูรุนแรงและสะใจกว่า คือไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมานั่งเกลียดกันนะครับ คือเราสามารถที่จะชอบสิ่งเก่า แต่ก็ยังสนุกไปกับสิ่งใหม่ได้ เราสามารถชอบค่ายนี้ แล้วเราก็ยังชอบค่ายนู้นได้ ยิ่งการประสบความสำเร็จของซูเปอร์แมนในครั้งนี้เนี่ยมันทำให้ผมยิ่งตื่นเต้นกับ Fantastic Four ที่กำลังจะมาใน2อาทิตย์มากขึ้นไปอีก ไม่ใช่ว่าเรื่องไหนดีกว่าเรื่องไหนมันแค่ ถ้า Fantastic Four ก็ออกมาดีเหมือนกันเนี่ย การแข่งขันกันระหว่างสื่อแนวซูเปอร์ฮีโร่มันจะได้สูงกว่านี้ และไอ้แบบเนี้ยมันจะได้ไม่มีออกมาอีกย้ายความ toxic ในฐานแฟนคลับสื่อแนวซูเปอร์ฮีโร่เนี่ย มันก็จะกระจายไปมากกว่านี้เลยครับ ในส่วนของการวิเคราะห์เต็มๆของหนังซูเปอร์แมนเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่าผมเองนี่ก็คงไม่สามารถไปดูในโรงได้หลายรอบขนาดนั้น ถ้ามีอะไรอยากฟังหรือว่ามีอะไรแนะนำเนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ ฝากไว้เรื่องหนึ่งผมอยากปริ้นซูเปอร์แมนคนนี้แล้วมา paint มากเลย แต่หาโมเดลซื้อไม่ได้ ใครที่ปั้นโมเดลเก่งๆเนี่ย ก็ส่งเมลมาเสนอกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ